สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้นะคะจะเป็นเมนูผัดกะหล่ำปลีน้ำมันหอย นี่นะจ๊ะกะหล่ำปลีนะคะนำมาล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็นำมา หั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีพริกมีกระเทียมสับนะคะกะหล่ำปลีวันนี้นะคะจะเป็นสีขาวๆสีออกไม่เขียวนะคะ มาเลยจ้าแล้วก็มาผัดกันเลยนะคะ ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยจ้า เราก็จะมาเจียวพริกกับกระเทียมก่อนนะคะ ผัดกะหล่ำปีวันนี้ไม่ใส่หมู ไม่ใส่อะไรทั้งหมดเลยนะคะ นี่วันนี้จะผัดกะหล่ำปีล้วนๆเลยจ้า ผัดกะหล่ำปีน้ำมันหอยนะคะ ง่ายๆสบายๆ กินอร่อยๆนะคะ กะหล่ำปีก็เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่กินแล้วอร่อยนะคะ มีขายตามท้องตลาดมากมายเลย นี่นะคะ เจียวพริกกับกระเทียมแล้วนะคะ เราก็ใส่ กะหล่ำปีลงไปเลยจ้า กะหล่ำปีอันนี้ซื้อที่ตลาดนัดนะคะ จะเป็นหัวแบบ สีขาวๆนะคะ มันจะมีแบบหัวสีเขียวแบบกรอบๆ อันนี้จะเป็นสีขาวหัวแป้นๆเล็กๆนะคะ นี่เลยจ้า ผัดให้เข้ากัน เราก็มาปรุงรสกันด้วยน้ำมันหอย เหยาะๆลงไปเลยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสนะคะ เราก็ผัดให้กะหล่ำปีนิ่มนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ใครที่ไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ก็ปรุงรสแบบที่เราชอบเลยจ้า ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใครชอบแบบกะหล่ำปีนิ่มๆก็ผัดนานหน่อยนะคะ แต่สมพรชอบแบบกรอบๆก็ผัด ไม่ต้องนานนะคะ นี่ แค่นี้ก็น่ากินแล้วง่าย นะคะ อร่อยอร่อยด้วย กินกับข้าวสวยร้อนๆ กินข้าวต้มก็อร่อยนะคะ ข้าวต้มจืดกินกับกะหล่ำปีผัด มาเลยจ้า เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่จานกันเลย กำลังร้อนๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวย กินกับข้าวต้มจืดก็อร่อยนะคะ ง่ายๆนะคะ กะหล่ำปีก็จะกรอบๆอร่อยด้วย ใครชอบเมนูนี้ก็ อย่าลืมมาทำกินกันนะคะ วันนี้สมพรก็นำมาฝากนะคะ ผัดกะหล่ำปีน้ำมันหอย ง่ายๆสบายๆจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ไปค่ะ เรามาทานข้าวด้วยกันกับเมนูง่ายๆ ผัดกะหล่ำปีจ้า เมนูนี้รับรองว่าอร่อยนะคะ ถึงจะไม่มีหมู แต่รับรองความอร่อยจ้า ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เมนูต่อไปจะเป็นอะไร อย่าลืมอย่าพลาดช่องสมพรเมธีสกุลกาญจน์จ้า สวัสดีค่ะ